เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ โตโยต้า ฮีลักซ์ 2025 ที่ดูทันสมัยดุดันและมีความพรีเมียมมากขึ้นเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความบึกบึนให้กับด้านหน้า ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์คมชัดพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันให้ภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานหนักได้ดี ซุ้มล้อที่ดูใหญ่และแข็งแรงทำให้รถดูพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ด้านข้างของตัวรถยังคงสัดส่วนที่สมดุล ฝากระบะท้ายออกแบบให้ใช้งานง่าย แข็งแรงและรองรับการบรรทุกได้อย่างมั่นใจ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ ฮีลักซ์ 2025 จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนโตโยต้าให้ความสำคัญกับความสบายและความทันสมัยมากขึ้น วัสดุภายในถูกปรับปรุงให้ดูพรีเมียมกว่าเดิม การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบใช้งานง่ายหน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัย เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนำทางฟังเพลง หรือรับสายโทรศัพท์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบให้จับถนัดมือและควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดี ลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ทางไกล พื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทำให้ไฮลักซ์ไม่ได้เป็นแค่รถทำงานแต่ยังเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว ในด้านสมรรถนะโตโยต้าฮีลักซ์ 2025 ยังคงเน้นความแข็งแกร่งและความทนทานเป็นหัวใจหลัก เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้พละกำลังที่ตอบสนองได้ดีทั้งในรอบต่ำและรอบสูง เหมาะสำหรับการบรรทุกการลากจูงและการขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลาย ระบบส่งกำลังทำงานได้อย่างนุ่มนวล ช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเส้นทางทุรกันดาร ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแรง ทำให้รถนิ่งมั่นคงและควบคุมได้ดีมากขึ้น ฮีลักซ์ 2025 ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนที่รองรับการใช้งานออฟโรดอย่างแท้จริง ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่พัฒนาให้ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพสูง ช่วยให้รถผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางโคลนทางหินหรือทางชันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ นี่คือรถที่ถูกออกแบบมาให้พร้อมลุยจริง ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้ายังคงจัดเต็มให้กับฮีลักซ์ 2025 ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยถูกติดตั้งมาเพื่อเพิ่มความอุ่นใจในการใช้งานในทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงยังคงเป็นจุดเด่นที่ทำให้ไฮลักซ์ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของ โตโยต้า ฮีลักซ์ 2025 คือการปรับปรุงในด้านความประหยัดน้ำมันและการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ถูกพัฒนาให้เผาไหม้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการปล่อยไอเสียแต่ยังคงให้สมรรถนะที่เพียงพอต่อการใช้งานหนัก นี่คือการผสมผสานระหว่างพลังความทนทานและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบัน สำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลาย โตโยต้า ฮีลักซ์ 2025 ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับงานหนัก หรือคนรักการเดินทางที่ต้องการรถคันเดียวที่พาไปได้ทุกที่ ฮีลักซ์สามารถปรับตัวเข้ากับทุกบทบาทได้อย่างยอดเยี่ยม ความทนทานในแบบฉบับของโตโยต้าผสานกับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายยุคใหม่ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของตลาดกระบะ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด โตโยต้า ฮีลักซ์ 2025 คือการสานต่อความสำเร็จของตำนานที่พัฒนาไม่หยุดนิ่ง มันไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับการทำงาน